ถ้าตามรูปที่คุณคาเมนส่งมาก็ต้องเป็นบ้านหลังนี้แล้วล่ะเพื่อน
เข้ามาแล้ว โอ้ย รอตั้งนานกว่าจะมาเปิด แก่ปะเนี่ย
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเนี่ยน้องสามคนนี้ใช่ที่คุณแจ็คบอกว่าจะมาทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูเจสซี่ นี่เมโลดี้ แล้วก็นันเอ็ดดี้ค่ะ
อืมงั้นน้องๆเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รบกวนด้วยนะครับ
โหมึง บ้านโคตรใหญ่เลยว่ะ
แต่เก่าเก่ามีตังค์จ้างเราแต่ไม่มีตังค์ทำความสะอาดด้วยนะ
เหม็นมาก
ฝุ่นก็โคตรเยอะ
ไม่ไหวว่ะ
งั้นกูขอไปเดินดูรอบบ้านก่อนเผื่อจะเจออะไรบ้าง
อืม
เออโอเค
มีอะไรตะโกนเรียกมาเลยนะ
อืม เอ็ดด
เฮ้ย
ี
ตกใจหมดเลย
ลูกค้าหายไปไหนวะมึง
นั่นดิ
เชี่ยหรือว่าอยู่ในห้องวะ
ไหนตรงนั้นเหรอ
ดูแป๊บ
มันมืดอะมองไม่ค่อยเห็นเลย ไม่มีนะไม่เห็นเลย
อ้าว
กลัวผีแล้วหนีกันไปอยู่กันสองคนทำไมวะ
เออนั่นดิ ทำพิธีเลยป่ะมึง
ถ้างั้นเดี๋ยวไปเตรียมของก่อน
เฮ้ยไม่ต้อง
เอาทำไมวะ
นี่ไงเพื่อนกูเตรียมไว้หมดแล้ว
อ๋อ เก่งมากว่ะเพื่อนขอบคุณมาก
เทียนก็มีนะเว้ย
ไปงั้นเตรียมทำพิธีตรงนี้เลยเดี๋ยวเรียกเจสซี่ก่อนเจสซี่เจออะไรไหม
ได้เลย
เหมือนจะเจอแต่ก็ไม่เจอนะ
งั้นพวกกูจัดพิธีก่อน
เออเร็ว
มาเดี๋ยวกูช่วย ขอเทียนหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ๆเหมือนจะเจอแล้วเลยเร็วๆ
กำลังไปครับ
ไหนวะไอ้นี่ไปเร็ว
โอเคโอเคโอเค
ช้าจริงๆดูนี่เร็วเจออะไรก็ไม่รู้น่ารักน่ารัก
อุ้ยน่ารักจังมันเลยอ่ะอยากได้อ่ะ
ไม่ดีหรอก แต่ว่าที่นี่เป็นบ้านร้างแล้วมันเขาจ้างมาเรากำจัดผีอะเราไม่ควรเอาของเขาไปนะ
เออจริงด้วย
งั้นเราไปทำพิธีเถอะ
เออรีบไปเถอะมึง
โอ้ยน่ากลัวจริงๆ
ตัวสั่นละ โอ้ยพื้นก็มีแต่ฝุ่น ปัดกวาดบ้างนะคันจมูกไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาหน่าเพื่อนเดี๋ยวรีบทำพิธีรีบกลับ
เออ
พร้อมยัง กูเริ่มเลยนะ เดชะพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเดชะคำเสนอวิงวอนต่อพระเจ้าโปรดขับไล่ภูตผีปีศาจที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ตายซะ
ท่านคาเมนเร็วๆสิท่าน ผมได้ยินเสียงกรีดร้องจากข้างใน
ไปดูพวกนั้นก่อนเลยครับ
ท่านคาเมนเร็วๆสิท่าน โอ้เฮ้ยโคตรเลยยิบยันอ่ะ
พี่เฮ้ยแจ็ค ดูดิ
เจสซี่
เอาเจสซี่
เจสซี่เป็นไรอ่ะเพื่อน
เหมือนจะโดนแทงว่ะไอ้เหี้ยเลือดไหลเต็มเลย
ท่านคาเมน
ทำไงดีอ่ะ
เจสซี่โดนแทง
คุณจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับคุณคาเมน
เสียใจด้วยนะครับ
เราแม่งไม่น่ามาทำงานนี้เลยว่ะมึง
จริงเนี่ยมีหัวหน้าช่วยอย่างเงี้ย
ติดอะไรเนี่ย ก็ผมบอกแล้วครับ ว่างานนี้มีความเสี่ยงสูงสูง
แต่นี่เพื่อนหนูตายนะคะ จะให้ทำไง
ไม่เป็นไรครับ เรามีประกันให้พวกคุณอยู่ครับ
แล้วประกันที่ว่าคืออะไรเหรอครับ
ประกันที่ว่า ได้รับเงินสดทั้งหมด 10 ล้านเลยครับ กับทำพิธีศพให้ฟรีเลยครับกระเป๋าไปด้วยครับ
ถ้างั้นตกลงตามนี้ครับผม
เอ็ดดี้
ว่า
นี่เพื่อนเลยนะเว้ย
ก็เพื่อนมันตายไปแล้วเราจะทำอะไรได้วะเพื่อน
มึงไม่เห็นแก่เงินว่ะ
ก็พอพวกเราได้เงินแล้วเราก็จัดพิธีศพดีๆให้มันก็แค่นั้นแหละ
ตกลงตามนี้นะครับ
ครับผม
ลาก่อนนะมึง
ไม่เป็นไรนะเจสซี่กูจะจัดพิธีอย่างดีเลยมีข้าวต้มฟรีด้วยใครอยากมาก็มา
แจ็ค ลากศพไปด้วย
ครับท่าน
เราเจอกันใหม่นะมึง เอา
เจสซี่ทำไมตัวหนักงี้เนี่ย
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อนกูดิ
ไม่มีน้ำด้วยวะ แข็งโป๊กเลยข้าวเที่ยง ไม่มีน้ำแจ็คเอาน้ำให้หน่อยสิ
ครับท่าน
ของดีนะเนี่ย
แน่นอนครับท่าน
เนื้อนี่เคี้ยวยากจริงๆนะ
ท่านคิดไปเองหรือเปล่า
แล้วก็ที่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยท่านน้ำสาบางโพ
ฮะ สาวบางโพโง่จริง
ท่านสาบางโพท่านนู่น
ไม่เห็นมีมันจะเสา บางโพเหรอวะ เฮ้ย
ท่านต้องดูดีนะท่านทำสายตาไม่ค่อยดี
ไม่เห็นมีเลย
อ้าว
ใส่ลงไป
คือส่วนผสมพิเศษที่ผมทำให้ครับ
เดี๋ยวนี้มี add-on ใส่ก็ไม่รู้เลยว่าสีอะไร อันแน่ยังยิ้มอะไร ผสมตีกันมั่วไปหมด ก็อร่อย แต่ข้าวว่าแปลก
ท่านคิดไปเองอีกแล้ว
ๆข้าวว่าแปลกจริงนะ
ใช่เหรอท่าน
ยังไงมันก็แปลก
ผมว่าท่านเพี้ยนไปแล้วล่ะ
เพี้ยนคำก็ตามปากเอาคำก็เพี้ยน เฮ้ย
อาฮีฮี น้ำของข้ามันทำให้ท่านดิ้นทุรนทุรายเลยเหรอท่าน
ผสมที่ได้ถูกลงไป
ทุกคนมันล้มแล้วครับ
เจสซี่เก็บของค่ะ
อ้าวตกใจเลยข้าไม่ตายเลย
เจสซี่
น่าเสียดายจริงๆเลยท่าน
พวกแก
อ้าวทำไมกูกินไปไม่เห็นเป็นไรเลย น่าจะทำมาสำหรับแค่กับไอ้ยี่นี่คนเดียว เอาหน้าคนธรรมดาไม่เป็นไรหรอกไอ้นี่เป็นแวมไพร์ไม่ใช่ไง
ออกมาดิ
แจ็ค
ทำดีมากครับทุกคน
พวกกูรวมหัวกันจะมายุบบริษัทมึงค่ะอีอ้วน สมบัติของมึงอ่ะต้องเป็นของพวกกูค่ะจะเอาไปเที่ยวรอบโลกเลยล่ะ
เฮ้ยเช็คซิว่ามันตายสนิทหรือยัง
ไปมึงไปเช็คมันดิ
เอ้า
มึงอ่ะ
ทำไมต้องไม่กลัว
กูกลัวมันอืดเร็ว
เชี่ยกูหาชีพจรมันไม่เจอแม่งอ้วนเกินนี่แก ลงมาดิ
เดี๋ยวกูเช็คเองมา ยาดมหมดบาทเลยนะ ดูดิ
กูนะ
มึงดูกู
ไหนได้ข่าวไปเรียนหมอมาโชว์ของ เฮ้ย นี่ใช้วิธีเช็คชีพจรเหรอวะเพื่อน
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษ
ผ่านหมอได้ไงวะ
วายอ้วนตายแล้ว ตายแล้วมึงตายไม่กี่วันขึ้นอืดแล้วอะ
สมควรแล้วจริงๆ ฉันรู้นะว่าแกเป็นแวมไพร์แกหวังได้ให้ฉันไปฆ่าเพื่อนของฉันเพื่อที่ได้จะเอาเลือดของเพื่อนฉันให้แกกินใช่ไหมล่ะ
น่ากินอ่ะ
แต่ว่าฉันน่ะไม่ดีลกับสัญญาปัญญาอ่อนแบบของนายหรอก ไปะพวกเราเอาของพวกมันกัน
มึง อันนี้มีราคาปะวะ
เอารอบมาจากไหนอะแจ็ค
อันนี้ผมขออนุญาตยึดนะครับ
อ้าวทำไมอะ
ผมอยากกิน
งั้นกูเอาเก้าอี้ไปก่อนอย่างนั้นก็จะได้มีของนั่ง
ช่วยกู เอาไม่มีใครช่วยกูเอาโต๊ะเลย
มึงก็ยกขึ้นไปคนเดียวสิ
เก็บไว้กิน
เหี้ยโต๊ะมันเคลือบด้วยทองนะเว้ยเพื่อน
ก็มึงเป็นคนตกลงกับมันน่ะ
เอาไปแจ็คมาช่วยกันยก
เดี๋ยวก็ผมช่วยครับ
ขอบคุณมากครับ
มีอะไร อุ้ย กูเจอหมีทองคำมึง เชี่ย
ตรงอื่นมันจะไม่มีของอยู่แล้วเหรอ
น่าจะมีนะเนี่ย
แต่ตรงนี้น่าจะไม่มีนะมึง
น่ากลัวใช่ อย่าดู
ดมกลิ่นอะไรเนี่ย
น่ากลัวมาก
รสนิยมแปลกจริงๆ
มึงดูสิมันมีอะไรอีกไหม
มีปะ
ทำอะไรแจ๊ค
เช็คอีกรอบครับ
ประหลาดก็นายใช่ไหม
iPhone XS รุ่นไหนวะ
มีตังค์ปะ
ดูอะไร บัญชีมันอะนะ
อืม
เออวะน่าสนใจ เชี่ยตังค์ในบัญชีแม่ง พันล้าน
หน้าอย่างเงี้ยนะ
มีเงินเยอะนะมึงอ่ะ
แล้วก็ลิฟต์ไว้คนเดียวไม่รู้จักแบ่งปัน
ไป โอนเข้าบัญชีพวกเรากันแบ่งกัน4คน250
เยอะมากเลยครับ
มึงพูดใหม่ดิ
250ล้าน
มันมีกี่อ๋
มันมีพันล้าน
อแล้วไป
จะด่าเลย
ไปกินหมูกระทะกันเพื่อน
ก็น่าสน
เอาเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับ
มึงจะเอาไปด้วยจริงเหรอกูกลัวนะ
ไป
มันมีราคามึงทองคำเลยนะเว้ย
เฮ้ย
อะไร ตลกอะไร
อะไรน่ะ
อะไร ขำอะไรอ่ะ
ทำไมมันลุกไม่ได้วะ
มันน่าจะเจ็บคอมึง
ลุกมาไอก่อนเหรอก่อนตาย
มันไปไม่ได้น่ะก็ผมเอาเลือดยุงร้อยปีกับน้ำกระเทียมดองจากเจ็ดป่าช้าผสมให้คุณกินแล้วนี่
น่าจะเจ็บคอจริง
เป็นแวมไพร์ชั้นสูงสูงสูง
ทำไมไม่ตาย อุตส่าห์วางแผนอย่างนี้แล้วทำไมไม่ตาย
เกือบเสียฟอร์มแต่ไม่ล้มหรอก
ตายยากตายเย็นจริงๆไปพวกเราลุมมัน
ไม่ทันการแล้วหรอครับ
ไปมัน
เวลาเอ๋ยจงหยุด <laughs> ตามโทรศัพท์กูไว้ไหน จะดูตังค์ในบัญชีฉันเหรอเข้าแกลเลอรี่ ไม่มีรหัสเลยสัตว์ <laughs> โดนฉันหลอกแล้วคิดว่าฉันรวยอ่ะ เช่าบ้านอยู่ <laughs> เอาไปเช่าต่อด้วย <laughs> จ่ายเองด้วย <laughs> โอ้ ไอ้หัวเห็ด แว่น ผสมเคยได้ขัวเก๊กฮวย หนังงูพิษ เบื่อแล้ว ผีสาววิญญาณร้ายจงออกไปฆ่ามัน ตายเอง <laughs> อย่าตายแน่ สงสาร
ตายแน่นอนจริง
อาโมจิเนีย
โอ้ยอะไรทับกูเนี่ย ขำอะไรของมึงไอ้อ้วน ตื่นดีพวกมึงอ่ะ ตื่น
อะไรของมึงวะโอ้ย มึงตื่นดิ
ตื่นดิ
ตื่นเถอะ
ตื่นเร็วๆกูฝันอะไรก็ไม่รู้แปลกๆเนี่ย
โอ้ยกำลังลุกอยู่เย็นๆแก่แล้ว
อะไรวะเพื่อน
ใช้ยังอยู่
กูฝันว่ากูอะโดนฆ่ามึงฆ่ากู
อ้าว กูจะไปฆ่ามึงได้ไงกว่าจะเป็นเพื่อนที่ดี
เหรอ
อ้าว
มึงเป็นเจ้านายกูด้วย
ยินดีครับพวกน้อง
แปลกว่ะทำไมกูฝันเหมือนที่มึงพูดมาหมดเลยวะ
แต่กูเจอมึงเป็นผีด้วยนะ
เฮ้ย เออใช่ปะ
อืม
กูกินพวกมึงเฉยเลยว่ะ
เออใช่ป่ะเราฝันเหมือนกันเลยเออไม่อร่อยเลยสี่คนพวกมึง
ใช่ปะ กินในพวกเนี้ย สี่คน
เผ็ดไม่ถึง
ชั่วชีวิตนี้กูจะไม่หาเจ้านายแบบที่เห็นในฝันอีกต่อไป
ก็จะมาในฝันก็หล่อนะ
ตรงไหนวะตัวจริงสภาพอย่างเงี้ย
ก็หล่ออยู่นะ
โอ้
มึง แต่ในฝันน่ะกูเห็นไอเมย์ด้วยนะเว้ย
อ้าวเออว่ะ
มันไม่ได้อยู่กับพวกมึงหรอ
กูเห็นนะ
มันไม่ได้อยู่กับกูนะกับพวกมึงอ่ะ
แม่นะก็อยู่กันสองคนแล้วก็
มีแค่นี้แหละ
โอ้ยไอคิมมึงบังเพื่อนปะเนี่ยตัวผู้ใหญ่
ตุ้ยนุ้ยอีกคนนึง ก็ไอเมย์มันตายไปนานแล้วนี่
ฮะว่าไงนะ
ก็ไอเมย์มันตายไปนานแล้วนี่
เออว่ะเมียมันตายไปแล้วนี่ว่ะ
อุ้ยเจอจ้ะ
เฮ้ย message เข้าว่ะ
อะไรวะมึง
เฮ้ยโทรศัพท์มัน
เปิดดิซีฟิปเนี่ย
เฮ้ยนั่น XS เลยนะจับเบาๆเดี๋ยวพัง
มันพังไปเถอะ
ไหนวะมึงมองไม่เห็นว่ะไหนมึงดูดิ
มึงก็เข้า ครบรอบ8 ปีเมมึง
เออ
เฮ้ย
ตาบอดแล้วมั้งนะ
มึง
อ่านได้ไงว่ามันเอาใกล้ตาขนาดนั้น
กูมีความสามารถนะ ผิดด้านโอ้ย
ใช่ไหมแต่พูดแล้วก็น่าคิดถึงนะ
แล้วมันตายได้ไงวะตอนนั้นอะ
นั่นสิ มันก็คงคิดถึงเราเหมือนกันแน่นอนเลยมันถึงมาเข้าฝันพวกเราแบบนี้
พูดอีกก็ถูกอีก
สุดยอด
มึงเพื่อนตายมาเล่นตลก
ขอบคุณครับ
เอาเถอะนะยังไงเพื่อนก็ตายไปแล้วเรามาสนคนมีชีวิตดีกว่าไอ้แจ็คตื่นดิ
โอ๊ยแล้วเสียงดังมึง
แจ๊ คตื่นสักทีอ่ะ ตื่นดิ
โอ๊
เร็ว
ย
มึงเป็นอะไร
แล้วเพื่อน
เป็นอะไร
แจ็ค
แจ็คเป็นคาวบอย
เซลฟี่ด้วย เอ้ามึงมาจากไหนเนี่ย
เอาโทรศัพท์กลับหัวเพื่อน
มึงเพลงมันมันเกินกูอดใจไม่ไหวขอมาเต้นด้วยได้ปะ อยู่ดีผีก็มาเต็มเลย
พอเหอะมึง เราอะพอเหอะ ไปเถอะเล่นอะไรไปเรื่อย
ความโลภคือหนทางสู่หายนะ การวิ่งหาเงินหาประโยชน์แบบเกินพอดี จนไม่คำนึงถึงศีลธรรมความถูกผิด ทำให้นำไปสู่หายนะค่ะ ละครเรื่องบริษัทลับกำจัดผี A Phantom Corporation โดยแผนการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารธุรกิจ จะสำเร็จไม่ได้หากขาดทีมงานดังนี้ 1. ฝ่ายธุรการ นางสาวทิพยาทิพยจักรพงศ์ นางสาวชยนิพัฒน์คำทอง นายธีรเมธขอพึ่ง นายธีรเทพอินเพชร นายกสิดิษฐ์คงยิ่งหาน นายกิตตินัทภาลีวน นายปราโมทเดชบุญ นายปุญญศิวัฒน์อ่องดี นายบุญยวีมั่นคง และนายทักษะกลิ่นหอมค่ะ 2. ฝ่าย PR นางสาวทิพธิดาทิพยจักรพงศ์และนางสาวชยนิพัฒน์คำทองค่ะ 3. พิธีกร นางสาวสายแก้วราชัย และนายรัฐพลพุกเปลี่ยนค่ะ
ฝ่ายกำกับประกอบด้วย 1 กำกับศิลป์ นางสาวธนัญญาการสอน 2 ฝ่ายกำกับฉากและอุปกรณ์ นางสาวมุกดาวศรีวงศา นางสาวสมิตาอ่อนสำลี และนางสาวเกษรินกาลัง 3 ฝ่ายเทคนิค นายธนภูมิทาสิริ นายนนทกรเรืองศรี นางสาวภวินีพรประสิทธิ์ นางสาวสนิสาจันตุสะ และนางสาววลิศราพรศรีเมือง 4 ฝ่ายคอสตูมและเมคอัพ นางสาวณัชชา เกตคุณศรี นางสาวพัฒนาเกียรติศิลป์ นางสาวมุกดาวศรีวงศา และนางสาวเกษรินกาลัม 5 กำกับเวที นายศิรภพอาจกวด 6 แบ็กสเตจ นายธีรเมธขอพึ่ง นายศิรวิทย์สหจินดา นายณัฐพลพุกเปลี่ยน นายสุกลวัฒน์ทิมแสง และนายซักกี้ศรีมั่น
และนักแสดงของเรานะคะ เกรซ รับบทโดยนางสาวณัฐธิชาอินทศรค่ะ แอดดี้ รับบทโดยนางสาวภัทราเกียรติศิลป์ค่ะ เอมม่า รับบทโดยนางสาวมุกดาวศรีวงศาค่ะ เดมี่ รับบทโดยนางสาวณัชชาเกียรติกุมศรีค่ะ แจ็ค รับบทโดยนายณรงค์เดชสมนิยามค่ะ เอ็ดดี้ รับบทโดยนายศิรภพอาจกวดค่ะ เมโลดี้ รับบทโดยนางสาวเกษรินกะลำค่ะ เจสซี่ รับบทโดยนางสาวสมิตาอ่อนสำลี คาเมน รับบทโดยนายกีรติสุนทรารักษ์ค่ะ 8 ผู้เขียนบท นายปองภพเปี่ยมทอง และนางสาวกนิษฐาจันสุตะ 9 ผู้ช่วยผู้กำกับ นางสาววลิศราพรศรีเมือง ผู้กำกับนายกีรติสุนทรารักษ์ค่ะ การสร้างสรรค์ผลงานการแสดงละครครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการละคร ร่วมกับกิจกรรมแนะแนว ซึ่งผู้อำนวยการสร้างที่ทำให้เราได้มีโปรเจกต์การแสดงละครครั้งนี้ คือคุณครูเมธิตาชัยมาค่ะ คุณครูสราวุธคารมหวานค่ะ คุณครูวิภาวีกุลมงกุฎค่ะ และคุณครูวลิศรามาลาค่ะ และองค์ประกอบที่สำคัญนอกจากจะต้องมีบทละครมีทีมการแสดงแล้วต้องมีผู้ชมค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ให้ความสนใจเข้ามาชมละครของพี่ๆนะคะ มาถ่ายรูปด้วยกันได้นะคะ ถ่ายรูปแล้วสามารถแชร์ลงโซเชียลแล้วติดแฮชแท็กเทศกาลละครเวทีสะท้อนสังคมปีที่ 2 ได้ค่ะ พวกเราม.6/6 ทุกคนขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ